สิ่งที่พวกเรากำลังเจออยู่ในการจัดการศึกษาในปัจจุบัน นั่นก็คือเราต่อสู้อยู่กับมหันตภัยร้าย ผลที่ตามมาก็คือนักเรียนไม่ได้เรียนที่โรงเรียน สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นวิกฤตทางการศึกษา แต่ในทางกลับกันถ้าเรามองวิกฤตเป็นโอกาส มันก็คือโอกาสที่เราจะได้ปรับเปลี่ยน disruption ตัวเอง ให้ก้าวกระโดดสู่การเรียนการสอนที่ไร้พรมแดน การเรียนการสอนออนไลน์ ที่ผ่านมา เราปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอน มาหลายวิธี จาก onsite on hand และ on hand ไป onsite แต่ณปัจจุบันนี้สิ่งที่เรากำลังจะทำขึ้นหรือเกิดขึ้นในโรงเรียน นั่นก็คือการปรับเปลี่ยนโฉมการจัดการศึกษาไปสู่มิติใหม่ของการจัดการศึกษา นั่นก็คือการจัดการเรียนการสอน
เท่าไหร่คะ
ได้120
ได้120ถูกต้อง เอาต่อไปข้อ 8 ค่ะ ข้อ
โรงเรียนบ้านละลมโพธิ์ได้ดำเนินการที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนให้กลายเป็นการเรียนการสอนออนไลน์ ซึ่งหลายโรงกำลังหนักใจ แต่สิ่งที่เรากำลังหนักใจนั้น มันก็คือโอกาสที่เราจะปรับเปลี่ยนทั้งตัวครู และตัวเด็กและผู้ปกครองให้ก้าวสู่ยุคใหม่ นั่นก็คือเราต้องวิธีการที่เราทำได้ ให้ตรงประเด็นคือหนึ่งเราต้องสร้างความตระหนัก สร้างความตระหนักเด็กที่พร้อมที่อยู่ในสังคมไทยพร้อมที่เรียนออนไลน์นั้นมีมาก แต่ก็ยังมีกลุ่มหนึ่งที่ยังขาดโอกาสหรือด้อยโอกาสนี้ แต่จุดนั้น เราก็ต้องกลับมาวิเคราะห์และก็หาทางแก้ปัญหาต่อไป แต่กลุ่มที่เราต้องช่วยเหลือ หรือส่งเสริมให้เร็วที่สุด ก็ปรับเปลี่ยนเขาให้
โรงเรียน
ก้าวสู่พลเมืองคนใหม่
นะครับ
เด็กรุ่นใหม่นั่นก็คือกลุ่มที่พร้อมที่จะได้เรียนออนไลน์
มีข่าวดัง เกิดขึ้นในโรงเรียนมาแจ้ง
ซึ่งทางเราได้ทดลองและก็ได้
นะครับ แรกนะครับ
จัดการการสอนออนไลน์มา
สังเคราะห์ แสง ซึ่งพืชมีสารสีเขียวชื่อว่าอะไรนะ เก่งมากเลยนะคะ พืช
ปรากฏเห็นเชิงประจักษ์ เด็กกลุ่มที่เขาพร้อมเขา มีความสุขในการเรียนเขาได้ประสบการณ์สิ่งใหม่ๆในการเรียนกับคุณครู
I just love it. Shrek is my favorite character after all. แปลว่า ฉันชอบรายการการ์ตูนนี้มาก
มีการหยอกล้อคุณครูมีการซักถามผ่านออนไลน์ โดยไม่เคอะเขิน มีการใช้แอปพลิเคชัน มีการโต้ตอบกับครูนั่นคือสิ่งที่เราเห็นได้ชัดแล้ว
ซออึจึ
แต่ที่เรากังวลก็คือในเรื่องของ การให้คะแนน ให้ตัดไปเลยอย่ากังวลเพราะว่าที่เขาอยู่บ้านนั้นก็คือที่เด็กๆได้อยู่บ้านนั่นคือ เป็นทักษะทางการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่า ทักษะชีวิต
วันนี้ขาย ได้กี่บาทแล้ว
ในโบราณกาล
ขายได้บ้าง
กลุ่มยุค 80 กลุ่มยุค 90 ได้ลิ้มลองสิ่งเหล่านี้มาแล้ว
อ่า
การเรียนรู้ที่เรา ที่ว่าเหมาะที่สุดในยุคนี้ก็คือ ค่อนข้างที่จะเรียนแต่สมัยก่อนคือการเรียนรู้ที่บ้านการเรียนทักษะการใช้ทักษะชีวิตการใช้ทักษะทางอาชีพเรียนรู้จาก พ่อสู่ลูก เป็นมรดกตกทอดซึ่งกันนะครับเห็นว่าการเรียนอยู่ที่บ้านนั้นเด็กมีเวลา พ่อแม่มีเวลาที่จะ พาลูกทำงาน นะครับเข้าไปในหมู่บ้านได้เห็น เด็กๆตัวเล็กนะครับช่วยพ่อแม่ ประกอบอาชีพนะครับบางคนก็ลอกหอมบางคนก็ขายของบางคนก็
วันนี้กี่บาทลูก
ดูแลวัว นะครับในชุมชนของโรงเรียนบ้านลมโพ สิ่งเหล่านี้คือเป็นความใกล้ชิดระหว่างพ่อแม่ลูกของที่ประโยชน์ทางอ้อมที่ได้นะครับพ่อแม่ลูกมีเวลาให้กัน เห็นไหมครับนี่คือ สิ่งที่เราได้สิ่งที่เด็กอยู่บ้านเขาไม่ได้อยู่อย่างไร้ประโยชน์อย่างที่พวกเราคิด ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้หนึ่งต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างสิ่งที่เรา องค์ประกอบสำคัญเลยก็คือเราต้อง มีความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็มี หลักคิดที่จะ พัฒนาแก้ไขปัญหา เจอปัญหาต้องรู้วิธีแก้ และต้องอาศัยความร่วมมือหลายๆฝ่าย ครับความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ออนไลน์ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวแต่ออนไลน์คือเรื่องที่น่าสนใจท้าทายในโลกอนาคต เราจะ ต้องปรับเปลี่ยนให้ได้แล้วก็พัฒนาให้ได้และเปลี่ยนแปลงให้ได้เพื่อ อนาคตทางการศึกษาที่รูปแบบที่มีประสิทธิภาพ